หมูกำลังดีเลย นั่งพุทโธพุทโธรอหรือว่านั่งสวดมนต์รอก็ได้จ้ะ หอมแห้งขนาดเลยจ้ะ หอมแห้งคัก เออเออเมื่อคิดว่าเจ้าของสิมักแซ่บปานนี้เลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family นะจ้า มื้อนี้เฮาจะพามาย่างไส้นะจ้า ให้ย่างไส้หมูนะจ้า โอ้ย ย่างไส้ตันหมู แล้วก็มีย่างหมู ย่างหมูติดกระดูกนะจ้า เดี๋ยวเฮามาย่าง ทานเท่ากาแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาย่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคาน้ำลูกยายคา Family นำนะจ้า เดี๋ยวเฮามาย่างกันเลยนะจ้า ไว้ไว้ไว้ไส้ตันกาดน้องบัวแดงนะจ้ะ โอ้ย ใส่ลงไปเลย ฝนตกกำลังเศร้าเลยจ้ะ อันนี้มักเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่รสดี ใส่ซอสปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่พริกไทยดำ เอาหมู หมูก็ใส่ไปพร้อมกันเลยจ้ะ มันก็มันบ่ได้ไปยับยับยับนี่ย่าง นี่นะจ้า วันนี้เขาก็ล่อล่อให้มันแหมแหมเฮ้ย มันย่อยจ้ะ ไฟลุกเลย ไฟลุกเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาเอาขี้ถ่านถมเลยจ้ะ เอาขี้ถ่านถมหน่อยนึง บางคนเขาจะสิถอยไฟออกเลยจ้ะ อันนี้บ่มักถอยไฟออก เอาขี้ถ่านถมเข้าไป เดี๋ยวเฮาลองปีนเบิ่งก็จะเป็นจั่งใด โอ้ย นี่ เริ่มใหม่หน่อยนึงอะจ้ะ ใหม่หน่อยนึงอะ นี่ เริ่มใหม่หน่อยนึง โอ้ยหมูหมูนี่กำลังดีเลยจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นี่นี่ นี่จ้ะ หมูกำลังดีเลย แต่ว่าใส่เมื่อกี้ใหม่หน่อยนึง ใหม่หน่อยนึงพอแหมแหมเลยจ้ะแหมแหมเข้มหน่อยนึง รออีกทางหนึ่งนะจ๊ะ รอแบบใจเย็นๆ นั่งพุทโธพุทโธรอหรือว่านั่งสวดมนต์รอก็ได้จ้ะ ไผสิร้องเพลงรอก็ได้หมด แล้วแต่สะดวก อ่ะไฟลุกบึ้มบึ้มเลยจ้ะ เริ่มหอมมาจ้ะ คันอยากให้มันสุกเร็วๆบางคนเขาเจ้าสิใส่ตอนเขาเจ้าสิเอาไปลวกก่อนนะจ๊ะ ไปลวกให้มันสุกก่อน แล้วก็ค่อยเอามาย่าง ย่างให้มันหอมโอ้ย อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนเอามาไว้หม้องไฟแห้งๆให้มันสุกบ่ทันหมู่ มึง มึงดูดูเดี๋ยวมันสิไหม้คือเมื่อกี้จ้ะ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆจ้านี่ มันตอนนี้ ตอนนี้น้อยกว่าหมู่ แค่ตอนนี้สุกกันเด้อจ้ะ เอาไว้ยับไว้นอกๆหน่อยนึง หอมแห้งขนาดเลยจ้ะ หอมแห้งคัก เออเออ เดี๋ยวเราลองลองเอาอันนี้มาซิมเบิ่งเนาะ สิแซ่บบ่ โอ้ย น่ากิน น่ากิน หอมห่วยห่วยเลยจ้ะ อุ้ยตอนนี้ ตอนนี้ก็สิสุกแล้ว เดี๋ยวเฮาอัน เดี๋ยวเฮามาลองซิมตอนนี้เบิ่งนะจ้ะ สุกแล้ว โอ้ยลืมเอาน้ำจิ้มออกมา เป็นหยังเดี๋ยวเฮาซิมเปล่าๆก่อน ไส้ตันหมู นี่ เดี๋ยวลองซิมเบิ่ง เออมันห่อน นี่จ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม นัวจ้ะ นัวแซ่บเลย อืม แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บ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  อืม อืม หมักพอดีเลย อืม มันกึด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  อืม อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บคักอีหลี เฮ็ดแนวกินแซ่บปานนี้เด้อจ้ะโอ้ เดี๋ยวรอหมูอีกจักหน่อยเลยจ้ะ โอ้ยไฟลุกบึ้มบึ้มไฟลุกแห้ง มันหมูหน่อย มันมีตอนหนึ่งเป็นหมูสามชั้นนะจ๊ะ เนี่ยซิมบ่ แม่มันสุกแล้วนะ มันอร่อยมากเลยนะจะบอกให้ อันน้ำจิ้มมันด้วยเด้อ มันอร่อยมากเลยจ้า ต้องมาซิมจ้าทุกคน โอ้ยไฟไฟลุกอีกแล้วลุกดูดู ลุกอยู่หันน่ะ อันนั้นเอาขี้เถ้าถมแล้วยังลุกไหมจ้ะ เดี๋ยวเฮารอซิมหมูว่ามันจะเป็นจังได เห็นข้าเจ้าไปเก็บเห็ดดอยพระบาท มีแต่ดอกงามๆตุ่มๆเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อยากไปเก็บ อยากไปเก็บ นี่แท้ๆตอนนี้ก็กินแล้วนี่นี่ทุกคนดูจ้ะ ดู โอ้ โอ้หอม หอมแบบ ปีหอมพริกไทยเพราะว่าเขาใส่พริกไทยดำไปนำ ตั้งแต่จะสุกแล้ว มันจะบ่เติมทานแล้วด้วยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนดูหมู นี่ นี่โอ้ยไอชวนชวน เดี๋ยวรออีกแป๊บ รออีกแป๊บแป๊บด้วยจ้า น้ำจิ้มนั่นละ คันแม่สิกินบักแตงแม่ก็เอามานำตัว แต่ว่ากินได้ดอกมันก็อร่อยแหละเด้ เพื่อนแม่อยากจิ้มแล้ววะ มันมีเสียงแบบฟูฟีฟูฟีนั่นไหมจ๊ะ นี่ เอาหมูซิม อ้าว นี่ พ่อแหมแหมเลย เดี๋ยวไฟเขาก็อ่อนลงเรื่อยๆแล้วเขาก็เอาข้างไว้นี่เขาจะได้กินอุ่นๆ นี่ มันมันสุกหมดแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าคันผู้ใดมักแหมแหมก็นี่ก็ต้องรออีกจักหน่อย นะคะสิเอาหมูตอนนี้มาซิมนะจ๊ะ นี่ มีแมงวันหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ แมงวันมันหอม นี่ เดี๋ยวเฮามา กินหมูติดกระดูก โอ้ยหอมจ้ะ หอมพริกไทย จะจิ้ม อืม อืม ดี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  ไม่คิดว่าเจ้าของสิมักแซ่บปานนี้เลย อืม
แม่เอาเก้าอี้มานั่ง
แม่เอาน้ำจิ้มก็หมักแตงอ่ะ นี่นะจ้ะ นี่ไส้ตันกับหมูย่างจงมาให้พี่ก้อยด้วยจ้า พอแล้ว สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกยายคา Family นำนะจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้านี่จ้า นี่นี่นี่